หน้าตาเหมือนของหวานแต่ว่าจริงๆแล้วมันคืออาหารสุขภาพ ถึงอาหารสุขภาพที่มันดูสนุกไม่น่าเบื่อ มีประมาณ ยี่สิบเกือบสามสิบ เมนูเลย สมูทตี้ก็จะไม่ใส่น้ำเชื่อมเลย จากผลไม้จากธรรมชาติเลยครับผม ที่มาที่ไปปกติเป็นคนชอบทานของที่มันแบบสดชื่นสดชื่นอะไรเย็นๆอย่างเงี้ยเลยเลือก smoothie bowl มาทำทานแล้วก็รู้สึกสดชื่นแล้วก็ได้เรื่องสุขภาพมันก็อยู่ในแบบพวก healthy food ฝั่งยุโรปก็เยอะ smoothie bowl ก็คือการเอาพวกผลไม้พวกเบอร์รี่มา blend กัน แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยกราโนล่าหรือก็ผลไม้อะไรก็ได้ที่เราที่เราแบบชอบและที่มันเข้ากับรสชาตินั้นฝึกทำที่บ้านเลยครับช่วยกันทำกับแฟนลองมาปรับสูตรปรับนู่นนี่นั่นหาดูประมาณอยู่สามเดือนได้ลองผิดลองถูกบางทีก็หน้าตาสวยแต่ว่าเปรี้ยวไปนิดอันไหนรสชาติผ่านแล้วก็จะเอามาขายพอออกแฟร์ปุ๊บวันหนึ่งเนี่ยขายดีมากค่ะเป็นร้อยกว่าถ้วยอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่ามีหน้าร้านไหมตอนนั้นเราก็ยังไม่มีมีคนถามเยอะขึ้นลองเปิดร้านดูมีโอกาสก็เลยหาที่แล้วก็ลองเปิดร้าน ร้าน Paco Bangkok นะครับตั้งอยู่สุขุมวิท สี่สิบเก้าทับเก้า ครับผมก็จะมีเมนูหลักๆก็จะเป็นสมูทตี้มีน้ำผลไม้ต่างๆเยอะแยะมากมายแต่ละก็ season ก็จะมีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆตลอดสาขานี้เปิดตอน สองพันยี่สิบเอ็ด ระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่งคอนเซปต์มันเราจะเอาผลไม้เป็นตัวหลักเน้นไปทางแบบพวกผลไม้แล้วก็เบอร์รี่ผลไม้มีหลายหลากอย่างเงี้ยตามฤดูกาลมันน่าจะเข้าสภาพอากาศเมืองไทยที่ร้อนๆคอนเซปต์ของร้านเนี่ยก็อยากทำให้มันดูสนุกดูมีสีสันที่สดใสอาหารสุขภาพที่มันดูสนุกไม่น่าเบื่อหน้าตาเหมือนของหวานแต่ว่าจริงๆแล้วมันคืออาหารสุขภาพอาหารสุขภาพเวลาเรากินเนี่ยจะได้ไม่นึกถึงสีที่มันจะจืดๆคิดคอนเซปต์แล้วก็คิดทุกอย่างให้มันไปด้วยกันด้วยในเรื่อง brand image มีประมาณ ยี่สิบเกือบสามสิบ เมนูเลยที่ขายดีก็จะเป็นอาไซสมูทตี้ร้านเราเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อยยี่สิบ บาทเป็นแบบไซส์เล็กแล้วก็ไปจนถึง สามร้อยเก้าสิบ บาทเป็นไซส์ใหญ่แต่บางทีแบบลูกค้าอยากได้ให้ custom size พิเศษหรือว่าสั่งเป็น birthday cake ให้คนสำคัญในวันเกิดสามารถทำพวกนี้ได้เหมือนกันแต่ละอันมันก็จะให้ประโยชน์แต่ละอย่างบำรุงผิวบำรุงผมขับถ่ายของเสียสมูทตี้ก็จะไม่ใส่น้ำเชื่อมเลยใช้เป็นความหวานจากผลไม้จากธรรมชาติเลยครับผมบางคนเห็นสีนึกว่าแบบเป็นสีผสมอาหารสีปรุงแต่งแต่ว่าสีที่ได้มาแล้วมันจะเป็น superfood โยเกิร์ตแต่ละสีมันก็จะมีที่มาที่ไปแตกต่างกันอย่างเช่นแบบสีเหลืองก็มาจากน้ำมันแครอทสีส้มมันก็จะเป็นขมิ้นกับแก้วมังกรอาหารแต่ละเมนูมันก็จะเปลี่ยนไปทุก season ตามฤดูกาลของผลไม้ด้วยครับผม ตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยคนก็หันมาดูแลสุขภาพส่งผลให้ยอดขายดีขึ้น ถ้าคนเยอะๆก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์มากกว่าครับช่วงแบบพีคๆเป็นร้อยถ้วยทุกกลุ่มเลยมีตั้งแต่เด็กเล็กๆแล้วก็ยันแบบผู้สูงอายุก็มีทุกชาติในฝั่งยุโรปก็จะเยอะญี่ปุ่นก็จะเยอะเติบโตขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าพยายามแบบพัฒนาเมนูใหม่ๆเข้ามาปัญหาตอนแรกก็คือยังไม่ได้คำนวณว่าแต่ละวันเราต้องขายได้เท่าไหร่ก็คนก็แบบมาช่วยกันปั่นไม่พอเบื้องต้นก็คือศึกษาว่าผลไม้แต่ละอย่างรสชาติประมาณไหนแต่ละฤดูเนี่ยอะไรรสชาติอร่อยที่สุดลอง blend แต่ละอย่างให้มันเข้ากันอยากใส่ของที่ดีที่สุดลงไปเงี้ยจะเน้นแบบเรื่องคุณภาพเป็นส่วนใหญ่ ผมว่าธุรกิจคาเฟ่มันก็เกิดขึ้นตลอดแต่ว่าต้องมีจุดขายหรือว่าจุดเด่นจะทำให้แบบเป็นที่จดจำยิ่งเยอะก็ยิ่งดีครับว่าลูกค้าก็จะได้มีตัวเลือกเยอะด้วยขอบคุณลูกค้ามากๆเลยที่ช่วยกันสนับสนุนครับผมอยากให้คนที่มาทานได้ความสดชื่นได้สุขภาพด้วย